สวัสดีค่ะ นักเรียนวันนี้จะมาสอนการเขียนโครงสร้างภาษา Java กันนะคะ เราก็จะได้ปฏิบัติจริงกันแล้ว งั้นเราก็ไปเข้าโปรแกรมกันเลยค่ะ โปรแกรม Eclipse Java นะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ รอสักครู่นะคะ โปรแกรมกำลังทำงาน ก็จะได้หน้าตาแบบนี้มาแล้วก็คลิกโอเคไปเลยนะคะ จากนั้นก็รอสักครู่ค่ะ อ่านะคะ เปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วนะคะ ก็จะมีหน้าตาแบบนี้
ไปที่ไฟล์นะคะ New Java Project เราจะสร้างโฟลเดอร์ให้มันนะคะ Project Name เราจะตั้งชื่อว่า Student นะคะ S T U D E N T จากนั้นแล้วก็ Finish ไปเลยค่ะ เราจะได้โฟลเดอร์ชื่อว่า Student นะคะ ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็ไปที่โฟลเดอร์ src คลิกขวาค่ะ เราจะไปสร้างคลาสให้มันนะคะ new class คลาสตัวนี้เราจะตั้งชื่อว่า simple นะคะ S I M P L P finish เลยค่ะ เราจะได้แท็บใหม่ชื่อว่า simple dot java กันนะคะ simple ก็จะอยู่ในแพ็กเกจของ student นะคะ ที่เราตั้งโฟลเดอร์ขึ้นมาตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะคะ โปรแกรมก็จะเริ่มทำงานด้วยคำว่า public ตามด้วย class ตัวนี้นะคะ แล้วก็ต่อด้วย simple simple ก็จะเป็นการสร้างชื่อ simple โดยชื่อคลาสนี้จะต้องเป็นชื่อเดียวกับเดียวกันกับโปรแกรม โดยจะบันทึกเป็นโปรแกรมชื่อว่า simple dot java นะคะ
ค่ะ สเต็ปที่สอง เราก็อาจจะพิมพ์คำว่า public นะคะ P U B L I C นะคะ การเขียน method นี้จะเริ่มต้นด้วยคำว่า public เสมอนะคะ ต่อมาก็จะเขียนคำว่า state static S T A T I C นะคะ Static ตัวนี้ก็จะเป็นการแสดงโปรแกรม สามารถเรียก method นี้ขึ้นมาทำงานได้โดยไม่ต้องสร้าง Object ขึ้นมานะคะ ส่วนต่อไปก็จะเป็น void นะคะ V O I D นะคะ void ตัวนี้ก็จะเป็นการบอกว่าหลังจาก method นี้แล้วจะไม่มีการส่งค่ากลับคืนนะคะ ส่วนต่อไปจะเป็น main M A I N main ตัวนี้ก็จะใช้สำหรับส่งค่าข้อมูลเข้ามาใน method นะคะ
ตามด้วยวงเล็บเปิดปิด แล้วก็ปีกกาเปิดปิด Enter ปีกกาลงมาค่ะ พิมพ์คำว่า string นะคะในวงเล็บ S ใหญ่ T R I N G string ก็จะทำหน้าที่เก็บข้อมูลเป็นชุดของตัวอักษรนะคะ แล้วก็เครื่องหมาย square bracket ค่ะ ตามด้วยคำว่า args
ต่อมาตัวนี้สำคัญนะคะ เป็นการแสดงผลทางหน้าจอภาพนะคะ เราจะเริ่มต้นที่ System นะคะ S ค่ะ S ใหญ่ ตัวนี้ต้องเป็น S ใหญ่นะคะ S Y S T E M dot out นะคะ O U T dot print line นะคะ print line นะคะ แล้วก็ใส่วงเล็บค่ะ ปิดกับเปิด ตัวนี้ แล้วก็จะมาทำเครื่องหมาย double quote นะคะ ข้างในวงเล็บ เสร็จแล้วก็ทำทำการพิมพ์ข้อความเข้าไปนะคำว่า hello มสามนะคะ H ใหญ่นะคะ แล้วก็ E double L O ค่ะ วรรคค่ะ M dot สาม Statement ตัวนี้มันก็จะเป็นคำว่า system out print line hello สาม นะคะ มันจะเป็นการแสดงผลทางหน้าจอภาพโดย ขึ้นบรรทัดใหม่นะคะ จะมีการแสดงผลสองแบบนะคะ คือแสดงผลขึ้นบรรทัดใหม่และไม่ขึ้นบรรทัดใหม่ เราจะ enter ลงมาค่ะ จากนั้นพิมพ์คำเดิมนะคะ system out system out นะคะ แล้วก็ print ธรรมดานะคะ n นะคะ แล้วก็ใส่วงเล็บเหมือนเดิม จากนั้นก็เป็นคำว่า welcome ก็ได้ค่ะ เปลี่ยนเป็น welcome W E L C O M E แล้วก็วรรค Java ค่ะ เราก็จะลองไปรันโปรแกรมดูนะคะว่าโปรแกรมที่เราเขียนมาจะได้ไหม แล้วก็ลองไปรันดูค่ะ ตัวนี้คลิกโอเคเข้าไปเลยนะคะ เนี่ย ตัวนี้ก็จะโชว์ขึ้นมาเลยนะคะ Hello Java มสาม แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น Welcome Java นะคะ จากนั้นเราจะทำการ Copy บรรทัดแรก System out print line มาวางต่อ ต่อกันนะคะ จากนั้นเราก็ Enter ลงมาค่ะ วางเลยค่ะ แล้วก็มาทำการ Copy ตัวสุดท้ายวางต่อกันเลยนะคะ เราจะมองให้เห็นภาพว่ามันขึ้นบรรทัดใหม่ยังไง แล้วก็ไม่ขึ้นบรรทัดใหม่ยังไงนะคะ ตัวนี้เราก็ลองไปรันดูใหม่อีกครั้งค่ะ นักเรียนสังเกตไหมคะว่า Hello Hello ตัวนี้ค่ะ Hello มสามเออตัวนี้ จะขึ้นบรรทัดใหม่เพราะอยู่ใน statement statement ของ print line ค่ะ print line อยู่ใน statement ของ print line ตัวนี้จะขึ้นบรรทัดใหม่ ส่วน statement print ธรรมดา print ธรรมดา จะไม่ขึ้นบรรทัดใหม่ มันจะต่อกันตรงนี้นะคะ เป็น Welcome Java Welcome Java นะคะ ค่ะสำหรับสำหรับการเขียนโครงสร้างภาษา Java ก็ได้จบลงไปแล้ว นักเรียนคงเข้าใจในการทำงานของแต่ละ statement ว่าเป็นไงเป็นยังไงกันบ้าง งั้นนักเรียนก็ลองไปเขียนโครงสร้างภาษา Java กันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ